เฮ็ดใจให้สบายนะ ทำใจให้สบายนะ ชีวิตของคนเฮานะ ชีวิตของคนเรา เมื่อเป็นฆราวาสมาอยู่ร่วมกลุ่ม ฆราวาสคืออะไร ผู้อยู่ในอาวาสพยายามฆ่าซึ่งกิเลสตัณหานะ เรียกว่าฆราวาส อยู่ในอาวาส อยู่ในบริเวณ รวมกลุ่มกันแล้วอยู่ในบริเวณนะ พยายามที่จะฆ่าเสียซึ่ง พยายามฆ่าเสียซึ่งกิเลสและก็ตัณหา พยายามฆ่าความโลภความโกรธความหลงนะ เรียกว่าฆราวาสนะ ฆราวาสนะ เมื่อรวมกลุ่มกันแล้ว จิตใจแต่ละดวงแต่ละดวงแต่ละดวงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเฮ็ดจั่งใดสิหล่อหลอมรวมกัน หล่อหลอมรวมกันได้ มีสิ่งเดียวที่สิหล่อหลอมรวมกัน หล่อหลอมได้ก็คือความเมตตา ความเมตตา ความมีธรรมในหัวอกหัวใจเจ้าของ ในจิตแต่ละดวงแต่ละดวง ในจิตในใจแต่ละดวงแต่ละดวงนั้น หล่อหลอมกัน จนเป็นที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะ เข้าใจซึ่งกันและกัน ยอมรับซึ่งกันและกันนะ นี่คือการหล่อหลอมรวมจิตรวมใจ เลิศที่สุดก็อยู่ใจนะ ดีที่สุดก็อยู่ใจ บ่ดีที่สุดก็อยู่ใจ บ่เลิศที่สุดก็อยู่ใจ ดังนั้นใจที่ถูกหล่อหลอมรวมกันแล้วนะ เรียกว่าฆราวาส ผู้พยายามอยู่ในอาวาส อยู่ในบริเวณนี้ พยายามฆ่าเสียซึ่งกิเลสนะ ตัณหาอุปาทานทั้งหลายทั้งปวง โดยมีสติสัมปชัญญะ รอบรู้โดยรอบนะ รอบรู้โดยรอบบ่พอ ต้องมีหิริโอตตัปปะอีก ความเกรงกลัว ความละอายต่อบาป เป็นจั่งซั้น ชีวิตของคนเฮา วันเวลาก็ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป กลืนกินเฮาทุกวินาที อัตภาพร่างกายของเฮานี่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา มีความเสื่อมไป บ่มีผู้ใดคงทนนะ บ่มีผู้ใดคงทน บ่มีผู้ใดนะ บ่มีผู้ใดคงทน บ่มีผู้ใดที่คงอยู่มันไว้ แม้สิไปเสริมเติมแต่งหลายหมื่นหลายแสนก็ซ่าง อัตภาพร่างกายนะ ก็ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าอยากสาวอยู่ตลอด ก็ต้องแลกด้วยการเสียตังค์ แต่สิ่งเดียวนะที่บ่ต้องเสียตังค์เลย คือเอาจิตเอาใจของเฮานี่แหละ สร้างจิตสร้างใจของเรานี่แหละนะ ฝึกจิตฝึกใจของเฮานี่แหละ ให้เป็นผู้เลิศ ผู้ประเสริฐ ให้มีเมตตานะ ให้มีคุณธรรมประจำดวงจิตดวงใจแต่ละดวงแต่ละดวงนั่นแหละครูบาว่าเป็นผู้เลิศแล้วนะ เป็นผู้เลิศ วัตถุสิ่งต่างๆย่อมมีการเสื่อมไป แต่ว่าหากจิตใจของเฮาเป็นผู้เลิศแล้ว หาใดมาให้เฮาเสื่อมก็บ่มีนะ ถ้าเฮามีหลักมั่นคงปักหลักหนักแน่นแล้ว นั่นแหละคือหินศิลาที่คงอยู่ ขอให้ดวงจิตดวงใจนี้มีความเมตตา มีคุณธรรมประจำจิตประจำใจของเฮานะ เท่านั้นนะ ขอให้ทำความเข้าใจ ชีวิตของคนเฮารวมกันอยู่ในสิ่งที่หมู่มากนะ อยู่ในหมู่มากนะ แม้แต่พระเองนะ แม้แต่พระเอง พุทธเจ้าเพิ่นให้สองอย่าง แม้แต่พระเอง การรวมอยู่กับหมู่คณะ การรวมอยู่กับผู้เป็นฆราวาส มีอยู่สองสิ่งเท่านั้น คือความเมตตากับการมีคุณธรรมเท่านั้น ถ้าอยู่ในจิตใจแต่ละดวงแต่ละดวงแล้วบ่มีปัญหาหยัง เพราะเฮาสิยอมรับซึ่งกันและกัน และเฮาสิเข้าใจซึ่งกันและกัน โอ้ ผู้นี้เป็นจังซี่เนาะ เฮาสิเข้าใจ เฮาก็สิวางลงได้แน่นอน โอ้ อันนี้เป็นนิสัยของเพิ่นเนาะ เฮาก็สิวางลงนะ วางลงได้แน่นอนนะ วางลงได้แน่นอน ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอให้ทำความเข้าใจให้กระจ่างแจ้ง และเอาสิ่งที่ปรารภธรรมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เยอะที่สุด บ่ได้หลายก็ได้น้อยนะ เตรียมตัวรับพรเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาการัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเบปูเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังบะรังอะยัญจะโคดากินาทินนา สังคัมหิสุปฏิทิตา ดีคารตังหิตายะสะทานะโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปียตานะปูชาจะกตาอุราราบารัญจะบิคูนะมโนปทินนังตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติบวตุสาบมังคารังรักขันตุสัพพเดวตา สัพพบุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีโหตุนิรันตารัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กินข้าวกินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อเด็กน้อยเอาขนมเด้อนะ เด็กน้อยเอาขนมเด้อมีขนมนะปังปิ้งแบ่งขนมน้ำเอาขนมไหมลูก